คอยดักคอยดักนั่นแหละ เออคอยดักสายตาดิเออเออ ล้างระบนล้างระบน ล้างระบนล้างระบนแค่นั้น โยกเข้าไปเออนั่นแหละ ตัดลำตัวก่อนนะถูกแล้ว
ระวังลูกงัด หลอกไปเรื่อยหลอก
โยกเข้าไปโยกเข้าไป
โยกไป
เออโยกโยกเข้าไป ระวังหัวระวังหัวนะโอ้
ระวังลูกงัด
ระวังหัวนะเออ
ลูกสองลูกสอง
เออ
เอากลับไปไว้มือกลับไปไว้
คอยปัดคอยปัด
เน้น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 
เออคอยปัดคอยปัดมัดเวลาเขาเยอะมาเออ อย่าให้เขากด
บล็อกได้บล็อกได้ไม่เอาดิบล็อกดิ
โยกเข้าไปโยกเข้าไป
บล็อกดิบล็อกบล็อกบล็อก